24 ถึง 27 ตุลาคมครับรูปแบบนี้ใครได้เปรียบกว่ากันครับอันดับแรกก่อนเลยนะครับมีแต่การนับฝั่งขึ้นค้างเอาไว้อย่างเดียวนะครับไม่มีนับลงเลยนะครับงั้นฝั่งขึ้นยังคงได้เปรียบกว่าอยู่แล้วนะครับแต่เพียงแต่ว่าเราลองกันมาตั้งแต่5แดง0เขียวจุดเขียวนะครับเราก็ได้กำไรมานะครับ140 กว่าเหรียญแล้วนะครับใช่ไหม เราได้กำไรกันมานะครับตั้งแต่ตรงนี้เริ่ม entry long นะครับ เราได้กำไรกันมา 142 43 เหรียญแล้วนะครับนั่นแปลว่าอะไรครับเราไม่ควรจะเข้าไป follow long แล้วนะครับนะแม้ว่าฝั่งขึ้นจะได้เปรียบกว่าก็ตามนะครับแต่ไม่ควรจะเข้าไป follow long แล้วเพราะมันได้มาไกลแล้วนะครับสิ่งที่ต้องรอคืออะไรครับเราเล่นฝั่ง short ครับซึ่งการจะเข้าฝั่ง short ก็รออะไรครับรอศูนย์สีแดงนะครับกับจุดแดงนะครับครบเงื่อนไขก็สามารถเล่น short ได้เมื่อ short เสร็จแล้วก็เอา high นะครับสูงสุดในบริเวณนั้นนะครับเป็นแนว exit ที่ห้ามปิดเหนือนั่นเองนะครับอ่ะอันนี้ก็คือแผนนะครับของเราในสัปดาห์ถัดไปนะ ไปดูผ่านมาแล้วครับ1สัปดาห์เกิดอะไรขึ้นบ้างครับกับตัวทองคำนะครับทองคำสัปดาห์ที่แล้วครับจบไปตรงที่ภาพบริเวณนี้นะครับบอกทุกคนเอาไว้ว่าทองคำนะครับมีแต่การนับฝั่งขึ้นค้างเอาไว้อย่างเดียวนะครับงั้นฝั่งขึ้นได้เปรียบกว่าอย่างแน่นอนนะครับเราเข้า entry long นะครับรอบนี้มาตั้งแต่ตอนที่ระบบ V Machine นะครับ Wave Machine เนี่ยสั่ง long มาตั้งแต่ตอนอะไรนะ5แดง0เขียวแล้วก็จุดเขียวนะแต่ว่าตอนที่มันครบเงื่อนไข5แดง0เขียวจุดเขียวเนี่ยมันครบเงื่อนไขตอนจังหวะที่มัน gap up ขึ้นมาแล้วนะครับงั้นเราไม่ได้ long ตำแหน่งตรงนี้นะหลายคนเข้าใจว่า long นี้ไม่ใช่นะ long จริงตรงนี้นะครับที่หน้างานนะครับนะก็ได้ราคา long มาตรงนี้มาก็พาทุกคนเบี่ยงมาประมาณสัก140 กว่าเหรียญเป็นที่เรียบร้อยนะครับแม้เราจะรู้ว่าฝั่งขึ้นได้เปรียบกว่าก็จริงนะครับแต่คนที่ไม่มี long ครับก็ไม่ควรจะเข้าไป entry long นะครับเพราะว่ามันนับครบ wave 5แล้วสิ่งที่คุณจะต้องรอก็คือรออะไรครับรอให้มันครบเงื่อนไขนะครับนะ5แดงก็คือครับ5เขียว0แดงแล้วก็จุดแดงนะครับก็เล่นฝั่ง short ได้ซึ่งต้องบอกก่อนว่า ระบบเนี่ยมันเข้าเงื่อนไขฝั่ง short ไปแล้วนะครับนะจริงๆมันมีศูนย์แดงตรงนี้ปรากฏขึ้นแล้วนะครับนะก็ครบเงื่อนไขละ5เขียว0แดงจุดแดงเนี่ยแต่ทำไมศูนย์แดงมันหายไปก็เพราะว่ามันโดน stop loss นั่นเองนะในหลักของตัว wave Fibo เนี่ยถ้าเกิดสมมติว่ามันโดน stop loss ไปแล้วนะครับไอ้ตัวเลขอันเดิมอะนะครับมันก็จะหายไปนะครับงั้นจริงๆมันก็จะเหลือแต่ภาพที่สวยๆ <laughs> นะครับสวยดูเล่นแล้วเหมือนได้ตังค์ตลอดนะครับแต่ว่าเราต้องมาบอกความจริงกันด้วยว่าจริงๆแล้วมันมีศูนย์แดงปรากฏนี้นะครับแล้วมันโดน stop loss ไปแล้วนะงั้นพอครบเงื่อนไขนะครับ5เขียวศูนย์แดงนะครับจุดแดงนะครับนะเราเริ่ม short ได้บริเวณนี้นะครับแล้วก็โดน stop loss ไปทั้งสิ้นตรงนี้นะครับเอาราคาปิดสูงกว่าตรงฐานนี้นะครับซึ่งมันก็จะตรงนี้นะครับนะโดนประมาณสัก37เหรียญโดยประมาณนี่คือจุด stop loss นะโดนไป37เหรียญนะครับอ่ะคราวนี้ทุกคนครับ ในสัปดาห์หน้าครับสัปดาห์ถัดไปนะครับสัปดาห์ที่ 30 ตุลาคมครับไปจนถึง 3 พฤศจิกายนครับคุณคิดว่ารูปแบบนี้ใครได้เปรียบกว่ากันครับนะฝั่งลงหายไปหมดแล้วนะครับเหลือแต่การนับขึ้นอย่างเดียวนะครับนะ การจะ entry long นะครับต้อง entry ตรงไหนนะครับรู้ใช่ไหมนะครับนะเพราะว่ารอบนี้เราไม่ได้ entry long ตรงที่0เขียว5แดงจุดแดงเอ้ย0เขียว5แดงตรงนี้มันไม่มีแล้วนะมันไม่มี combination นะครับที่เป็น อะไรนะ5แดง0เขียวจุดเขียวมันไม่มี combination แล้วเพราะว่ามันเกิดจากการนับ2 cycle นะครับฝั่งขึ้นติดกันก็คือนับ 0 1 3 4 5 แล้วก็นับ 0 1 3 4 5 งั้นจุดเข้าตรงเนี้ยนะครับนะมันจะเป็นจุดเข้าที่ไม่ได้เปรียบเท่าไหร่อย่างไงนักนะครับเพราะมันเกิดจากการจุดเข้าที่เกิดจากการ stop loss เดิมคำถามคือรูปแบบนี้นะครับใครได้เปรียบกว่ากันครับฝั่งขึ้นหรือฝั่งลงนะครับมีแต่การนำขึ้นอย่างเดียวนะครับถ้าคุณจะเล่นฝั่งขึ้นครับแนว exit อยู่ตรงไหนอะไรยังไงนะครับใครสนใจอยากใช้งาน indicator ตัวนี้สามารถที่จะเปิดพอร์ตเข้ามาขอใช้งานได้ฟรีนะครับทั้งฝั่ง Account จริงแล้วก็ Account Demo นะครับเข้ามาฟังแผนประจำสัปดาห์ได้ฟรีเพื่อจะรู้ว่าความเสี่ยงของแต่ละสัปดาห์นะครับนะฝั่งขึ้นอยู่ตรงไหนฝั่งลงอยู่ยังไงนะครับแล้วใครได้เปรียบกว่ากันนะครับ สวัสดีครับ
กำลังเรียนสนุกกันอยู่เลยใช่ไหมครับทุกคน อาจารย์ขอบอกว่าเนื้อหาที่คุณกำลังเรียนอยู่นี้นั้นนะครับเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งในอีกหลาย ๆ เนื้อหาครับที่อาจารย์จะมาทยอยอัปเดตให้ทุกคนได้เรียนเรื่อย ๆ ทั้งหมดนี้ฟรีครับเพียงแค่เปิดพอร์ตผ่านการแนะนำของอาจารย์จิมง่าย ๆ แค่นั้นเองครับนอกจากเนื้อหาการเรียนแล้วนะครับยังมีservice ต่างๆ ให้ใช้งานฟรีอีกมากมายครับเช่นพวก alert message ต่างๆครับคอยเตือนภัยเวลาที่ตลาดดีหรือว่าตลาดแย่นะครับทั้งหมดนี้ก็ฟรีอีกเช่นกันครับมาเรียนรู้ไปพร้อมกันแบบยาวๆต่อเนื่องได้เลยครับอยากเรียนต่อใช่ไหมครับ เพียงแค่สแกน QR Code ตรงนี้ครับ หรือพิมพ์คำว่า www.openaccount.trade ไม่ยากเกินไปใช่ไหมครับ อ้าว เข้าไปเรียนต่อได้แล้วครับผม พบกันนะครับ สวัสดีครับ